มาแล้วป๊าดวันนี้ใส่ชุดเขียว
ปิดไว้นะดาบออก
<laughs> สวยงามตามท้องพระโรง
รออยู่ตรงนี้ไม่ต้องเข้าไปหรอก
นี่ไงพี่หมอ
ไปยาย โอ้ยสวยจังเลยเหรอ
ยายหันแนมกล้อง
เอา
โอเค
เจ็บไหม
ถ่ายให้หนูเลยค่ะ
ถอยมาเร็ว ถอยมาเดี๋ยวพี่ก็เดินมา
เร็ว
นี่เดี๋ยวไปส่งพี่อีกกัน
เอามาเป็นยูทูบเบอร์เงียบไปแล้วอีกแล้วมาอีก
เดี๋ยวจะจับพี่ไว้ไปกัน เดินไปกับพี่
คนแบบหลายแห้งเลยครับมื้อนี้สุดยอดเลย
อุ้ยก็จะได้ยินอลิสว่างสวยจัง
แม่
อ้อมไปทางพี่ก็ได้จ้ะมันจะยังไง ออกมาทางพี่ ตามตามตาม
สวยเกิน หลักเพียงแต่ครัวครัวอยู่ <laughs> เอ้ยแม่นุชมาด้วยวันนี้ เออเจ้าหญิงน้อยครับ
เจ้าหญิงน้อย
<laughs> สวย
ฝากไปถึงงานนครพนมงานพ่อประธานห้างนะคะ ลาสิไปขายบัตรซอยตรงนี้ค่ะใส่ใจในการขายบัตรของหลานค่ะ
ฝากถึงพ่อเล่นะพ่อเล่ก็ยิบไป คิดว่า
พ่อเล่
พ่อหมูหยอง
หนูจะบอกให้นะว่าหนังไทยก็ทะลุล้านแล้วพ่อสัญญาอะไรกับผมไว้
<laughs>
ลาว่าหยอกเด้อ
จ้า
ไอ้กิ้วระวังครับ จับกระโปรงคนละข้างจับกระโปรงคนละข้างค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวมาจับคนละข้างเลยเนี่ย บอกหญ้าแหม ยังกับทัน
มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ไปฟ้าให้เขาพายาง
บ่เกียงบ่กดบ่จมยาง ระหว่างทางอ้ายมีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น อ้ายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้าง
เดี๋ยวพาไปแอบเบิ่งคนพี่น้องครับ เดี๋ยวให้กลับมาหาอีก เยอะมากนะครับเมื่อนี้คักอีหลี
มาส่งเจ้าได้แค่ครึ่ง ทางโชคดีเด้อนางสมหวังที่ปลาย ฟ้า
เบิ่งที่ไหนพี่น้อง
ขอบคุณครับ
บัตร60 บาทพี่น้องครับ ครับ สุดยอดเลยครับ อ๋อคนคักคนแน่เลย เต้นกันว่าท่าน ค่อยไปท้ายตอน EDM โอ้ยอันเนี้ยเท่ล่ะ ไปแล้วผู้สาวเสียปุยอ่ะ ออกมาได้ปะ พี่ออกมาได้ปะ
ว่ากันเนี่ย
<laughs> ให้หัวข้อฟังเลย
รับไม่ได้
เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อ อีใส่สร้อยให้ผู้สาวดิ
เตรียมตัวเลย แต่ว่าพ่อบอสอ่ะชอบพี่ไอทีตอนนี้อลิสทำใจลำบากมาก
<laughs> ปาดคนไหม ทักอีหลี เอาโอเคครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องซ้ำนี่อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ